สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมกัปตันกบ Zafira นะครับ ครับวันนี้ก็ มี รีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นกล้องหน้าติดรถยนต์นะครับผมเนื่องจากเดิมเนี่ยผมใช้กล้องของ Garmin นะครับตัว จี ดี อาร์ สามสิบห้า นะครับ ซึ่งอายุการใช้งานเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ แปด ปีกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ หมดอายุการใช้งานนะครับ ลากลับไต้หวันไปเรียบร้อยนะครับ ก็ลอง ศึกษาหาข้อมูลดูนะครับ ว่าจะใช้กล้องตัวไหนดี อยากลองเปลี่ยนแนวดูบ้างนะครับ ก็ไปเจอกล้องของ Aston นะครับ ซึ่ง กล้องตัวนี้เนี่ย ตามที่เขาโฆษณาก็คือมันมีสามกล้องนะครับ มี กล้องหน้ากล้องในรถแล้วก็กล้องหลังนะครับ ซึ่งจาก ที่ได้ศึกษาดูก็ดูแล้วก็ เทียบกับราคานะครับ ดูแล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีความคุ้มค่านะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวต้องลองดูว่าใช้งานจริงจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองวันนี้จะลองเริ่มตั้งแต่เปิดกล่องดูเลยนะครับ หลังจากที่ผม สั่งกล้องตัวนี้มาจากทางเน็ตนะครับ ราคา ราคาลองไปไปดูแล้วกันนะครับ ราคาปัจจุบันนี้อยู่ประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ อะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับ ตัวกล่องเองก็ดู คุณภาพดีนะครับ ตัวกล่องนะครับ แพ็กเกจมาที่มาก็ดูสวยงามนะครับ ดูก็เหมาะสมกับราคานะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูเลยนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ครับ เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะมี อ่า อันนี้เป็นคู่มือการใช้งาน อืม เป็นกระดาษ เอ สี่ นะครับ สองหน้ากระดาษ เอ สี่ คู่มือการใช้งานนะครับ ต่อไป อันนี้เป็นบัตรรับประกันครับ ก็อันนี้เป็น คิว อาร์ Code สแกนเพื่อรับสิทธิ์ อันนี้ มีเรื่องของการรับประกันสินค้า มีลุ้นรับรางวัลพิเศษนะครับ แล้วก็บริการหลังการขายนะครับ แล้วในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ลองดู ชิ้นแรกที่เจอนะครับ อ๋อ เป็นตัวกล้องนะครับ ตัวกล้อง ตัวกล้องพร้อมกับ อันนี้เป็นกล้องหน้า แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว กล้องในรถนะครับ น่าจะใช่นะครับ เป็นกล้องในรถนะครับ ดูจาก ตัววัสดุ ตัวกล้องก็โอเคนะครับ ถ้าเทียบ ถ้าเทียบกับของ Garmin นะครับ ซึ่ง ก็ Garmin ก็จะ ผมว่าดู Garmin เขาดูดีกว่านิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ในกล่องมีอะไรอีก อ่าต่อไปนะครับ เป็นสายชาร์จครับเป็นก็เป็นสายชาร์จนะครับ ตัวสายชาร์จก็ปกติดีไม่มีอะไรครับ ชิ้นสุดท้ายอ่าชิ้นสุดท้ายเป็น กล้องหลังครับอ่านี่เป็นกล้องหลังพร้อมสาย ซึ่ง อันนี้เห็นเขาโฆษณาอยู่นะครับ ตัวสาย ที่โยงไปกล้องหลังเนี่ยของเขาบอกว่าเขายาว เจ็ดจุดสอง เมตรนะครับ ก็สำหรับรถ Zafira เราเนี่ยน่าจะสบายเลยครับ เพราะว่าถ้าเดินจากด้านหน้าไปด้านหลังเนี่ยเหลือเฟือเลยครับ ก็ ในกล่องมีมีเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สำหรับสำหรับตัว ฟังก์ชันของกล้องนะครับ ว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้เอาเอาตามข้างกล่องเลยแล้วกันนะครับ มันมีอะไรได้บ้างนะครับ ก็ บอกว่ามีระบบปรับแสงให้พอดีอัตโนมัตินะครับ มีเรื่องของเตือนออกนอกเลนด้วยนะ มี Lane Depart Warning System ด้วยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของความคมชัดระดับ ทู เค นะครับ แล้วก็บันทึกสามกล้องหน้าหลังและห้องโดยสาร แล้วก็ระบบบันทึกวนซ้ำซึ่งน่าจะเป็นเป็นฟังก์ชันปกติของกล้องปัจจุบันนะครับคงไม่มีอะไรพิเศษมากกว่านี้นะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ แต่เหมือนกับไอ้ตรงระบบไอ้ตรงความชัดเจนของตัวกล้องเนี่ยถ้า ทู เค เนี่ยมันจะได้แค่เฉพาะกล้องหน้านะครับ จะไม่ได้ครบสามกล้องนะครับ คือถ้าเกิดเราเลือกบันทึก ทั้งสามกล้องเนี่ยมันจะไม่ได้ ทู เค นะครับรู้สึกมันจะกลายเป็นแค่เป็น Full เอช ดี ธรรมดาอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับ ตัวคู่มือการใช้งาน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า เขาก็มีในคู่มือก็มีเขียนเรื่องของการโหลด ไอ้ตรงคลิปสอนการใช้งานแล้วการเชื่อมเชื่อมต่อแอปนะครับ มันต้องมีใช้แอปนะ ถ้ากรณีที่ใช้คู่กับมือถืออ๋อตัวนี้มันรองรับ Wi-Fi ด้วยนะครับ Wi-Fi ก็คือต่อกับมือถือผ่านระบบ Wi-Fi ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ต้องไปโหลด โปรแกรมเพิ่มในมือถือนะครับ ซึ่งใน iOS กับ Android ก็จะมีมีโปรแกรมให้นะครับ ชื่อบนจะต่างกันนะครับสำหรับ iOS กับ Android ก็ลองไปศึกษาเพิ่มดูได้นะครับ โอเคคร่าวๆสำหรับการเปิดกล่องก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวติดตั้งเสร็จในรถ Zafira แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอามา ให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับว่า ดำเนินการติดตั้งยังไงนะครับ ก็งานนี้ ดี ไอ วาย ครับทำเองไม่ยากครับ อยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรก็หา อะไรทำเล่นกับรถ Zafira ของเราไปนะครับ ก็ขอ จบ รีวิวเปิดกล่องกล้อง ติดรถยนต์ Aston ครับต่อไปก็จะนำมาติดตั้งที่ตัวรถนะครับ ตามที่ผมวางแผนไว้เนี่ยก็จะให้กล้องอยู่ประมาณแนวเดียวกับตัวกระจกมองหลังของรถนะครับ แล้วก็จะเดินสาย ซ่อนเข้าไปที่บริเวณกล่อง ของฐานกระจกมองหลัง แล้วก็เดินตามรอยขอบของตัวฝ้าเพดานไปนะครับ แล้วก็ เข้าที่เสา A เนี่ยนะครับ <coughs> สำหรับตัวสายที่ไปกล้องหลังก็จะเดินเลาะตามตะเข็บของ ตัว ฝ้าเพดานไปเรื่อยๆจนถึงแนวของประตูหลังนะครับ แล้วก็สาย power เนี่ยก็จะพยายามเลาะลงตามเสาของเสา A ลงมานะครับ เพื่อที่จะผ่านกลับไปยังตัวที่จุดบุหรี่นะครับ สำหรับตำแหน่งการติดตั้งเนี่ยผมก็ ติดคร่าวๆแล้วประมาณตรงนี้นะครับ ก่อนทำความสะอาดก่อนที่จะติดตั้งก็ทำความสะอาดนะครับ เอาแอลกอฮอล์เช็ดให้มันไม่มีคราบมัน แล้วก็ สำหรับตัว ตัวฐานมันเนี่ยมันใช้ กาวสองหน้าของ สาม เอ็ม นะครับ ก็ ดูแล้วน่าจะแข็งแรงอยู่ตอนนี้ก็ติดไปเรียบร้อยนะครับตำแหน่งประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยๆดูต่อไปนะครับ ว่าจะเดินมาเป็นรูปแบบไหนครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งกล้อง ติดรถยนต์นะครับของ Aston นะครับ ก็กล้องหน้ากล้องในรถและกล้องหลังนะครับ ก็ตามที่ บอกตอนแรกนะครับ ว่าจะดำเนินการเดินสายนะครับ ผ่านทางด้านหลังของกระจก มองหลังนะครับ แล้วก็เลาะไปตามตะเข็บของฝ้าเพดานไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนของสายไฟเนี่ยก็จะแยกตรงนี้นะครับ ส่วนที่เป็นสายของกล้องมองหลังก็จะเลาะตามตะเข็บเพดานไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ สุดท้ายก็ไปติดตั้งบริเวณประมาณตรง เหนือของประตูด้านหลังของเรานะครับ งานอาจจะ ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ มือใหม่นะครับ ใช้เวลาติดตั้งค่อนข้างนานนะครับ ส่วนด้านที่เป็นสายไฟ สิบสอง โวลต์ก็เลาะตามเสา A ลงมานะครับ แล้วก็ผ่านให้พื้น แล้วก็มาที่จุดบุหรี่ตรงนี้นะครับ ก็ ลองดูครับ หลังจากที่ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เสียบปลั๊ก
แอสตัน สวัสดีค่ะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ
ครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงสายไฟสำหรับกล้องมองถอยหลังเนี่ย ก็ไปต่อจ้ำกับไฟถอยหลังเรียบร้อยนะครับ ก็ เมื่อเราใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ ตัว กล้องด้านหลังก็จะเปลี่ยนเป็น ภาพด้านหลังประมาณนี้นะครับ ก็พอใช้งานได้ครับ ดูก็โอเคดีนะครับ ที่เหลือก็รอ การใช้งานจริง นะครับ แสดงผลของหน้าจอนะครับ เราสามารถเลือกได้หลายแบบนะครับ อย่าง เปิดเครื่องมาเนี่ย มันจะแสดงผลสมมติถ้าเราติดสามกล้องนะครับ ก็ตอนนี้จะโชว์ทั้งสามกล้องเลยคือกล้องหลักนะครับ กล้องในรถและกล้องหลังรถนะครับ เราสามารถที่จะกดปุ่มเลือกนะครับ เปลี่ยน การแสดงผลได้นะครับ กดอันนี้ก็เป็นกล้องหน้าอย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นกล้องรถและกล้องหลังนะครับ หรือเป็นกล้องในรถและกล้องหน้านะครับ หรือกล้องหน้าและกล้องหลังอย่างเดียวนะครับ นะครับ ก็หมดประมาณนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้น ส่วนเรื่องของการรับสัญญาณ จี พี เอส Wi-Fi แล้วก็การเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ ก็เดี๋ยวหลังจากที่ลงแอป Tima Cam นะครับใน iOS นะครับ ก็สามารถที่จะเปิดแอป แล้วก็สามารถที่จะดูภาพจากกล้องผ่านมือถือได้เลยนะครับ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดลงมือถือได้เลยเหมือนกันนะครับ ผ่านแอปนะครับ ซึ่งสำหรับโทรศัพท์ Android ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ส่วนแอปสองของโทรศัพท์ Android น่าจะชื่อ คล้ายๆกันนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าลองลองเพื่อนๆลองดูครับ ถ้าใครสนใจสำหรับการติดตั้งกล้องของ Aston ก็ลองลองค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูได้นะครับ ขอบคุณมากครับ ครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมรับฟังนะครับ ไว้โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสได้มีการรีวิวอะไรใหม่ๆที่มาใส่กับรถ Zafira ของผมนะครับ ก็จะขออนุญาตนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ